อะไรนะ เมนใหม่พี่มาร์คเมนใหม่พี่มาร์คแล้วเนี่ย สุดยอดพลัง ตัวละครใหม่สำหรับผม <laughs> ตัวละครใหม่ที่อะไรเข้ามาเป็นตัวแรกเลยมั้งตัวเนี้ย <laughs> เติมหยกในเกม Onmyoji Arena ถูกๆกับร้าน Junebiko Shop นะครับ มาลอง ซะหน่อย อ้าวเฮ้ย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 ทำไม ping ขึ้น คือในการ์ดเนี่ยไอเฮโยนี่คือเท่มากเลยนะฮะ ผมโคตรชอบเลย แต่ว่าหลังๆ มันเอามาใช้เล่นไม่ค่อยได้แล้วเฮโยอะในเวอร์การ์ดอะนะ เราควร up skill ไหนก่อนวะ skill 2ไม่น่าตอบโจทย์อะ skill 2ต้องเข้าไปใกล้ๆเลยอะ <laughs> ไม่น่าหิวเลยกู ไม่เมื่อกี้กะจะเข้าไปเพื่อกด skill 2แล้วออกมา up 1นำโอเคได้ ถ้าเดินมันตลกเนาะ <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะเนี่ย อ๋อ นี่ไง เอาท่า1ไว้สแปมดีกว่า อ๋อ ต้องใช้ skill สร้าง damage ใส่ศัตรู2ครั้ง แสดงว่าถ้าพี่กด1โดนศัตรูแล้วพี่อยู่ใกล้ๆมันพี่กด2อีกทีนึงมันก็แข็งเลยใช่ไหม หรือว่าต้องใช้ skill ใด skill 1 2ครั้ง ไหนลองสิ อ๋อ นี่ไง อุ้ยแต่แข็งแป๊บเดียว แข็งไม่นาน นั่นไง กลายเป็นหินละ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โห เปรี้ยวมาก อ่ะ รู้สึกเกาะไม่เยอะอะ เกาะนิดเดียวอะ นี่ไง สภาพน้องแมว บอกแล้วว่า น้องแมวพุ่งเนี่ย ไม่เคยรอดสักรายนะฮะ <laughs> ชะตากรรมเดียวกันหมด ชะตากรรมเดียวกันหมดเลย อุ๊ย ถอยมาถอยมา อ้าว3ก็ได้เหรอ ผมเข้าใจว่าได้เฉพาะ1กับ2 เจอคนพุ่ง1 EA ครับ นี่ไงเป็นก้อนหินแล้ว มันไม่มีคนต่อ damage อะ กลายเป็นก้อนหินซะเถอะ เอาดิ คือเราจะมีของซับอะไรหลายชิ้นจังเลยเนี่ย เยอะแยะไปหมด น้องแมว น้องแมวเหอะมา เฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นน่ะ ฮะ มันหิวอะไรกันขนาดนั้น โอ้กูจะตายอ๋อไม่จะตายแหละตายเลย <laughs> นิดเดียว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  นั่นแหละดีมากครับได้คู่ด้วยสุดยอดเลย นี่ก็คือผมก็ยัง ออกของซับอยู่เลยเนี่ย ของแท้งแม่งยังไม่ทันได้ออกเลยเนี่ย น้องแมว แมวโดนปลาไล่ว่ะ มานี่มา แข็งยาวไปแข็งยาวไปอย่างนั้นแหละ ฮ่าฮ่า อ้าว บุ๊บเข้าให้ครับกลายเป็นก้อนหินไปดิ ยังไงยังไง สุดยอด ได้ซับดีก็อย่างนี้แหละนะฮะ ไม้อีเหมียว อ่ะคนหนึ่งบอกให้ดันบ้านคนหนึ่งบอกให้เอาโอโลนะฮะ แต่ผมจะเอาโอโล <laughs> มีอะไรปะล่ะ โอ้โหคือถ้าจะตีช้าขนาดนี้นะ <laughs> ตีช้าเลยขนาดนี้ก็คือถ้าศัตรูเกิดก็คือแย่งได้เลยอะเอาจริงๆ <laughs> ช้ามาก อะไรนะ เมนใหม่พี่มาร์คเมนใหม่พี่มาร์คแล้วเนี่ย สุดยอดพลังตัวละครใหม่สำหรับผม <laughs> ตัวละครใหม่เฮียอะไรเข้ามาเป็นตัวแรกเลยมั้งตัวเนี้ย <laughs> เนี่ยจากการตีโอโลเมื่อกี้รู้เลยว่าแบบช้ามากอะ ไป เสียอย่างเดียวท่าเดินจริงๆอะความเร็วการเดินมันก็ไม่ได้ช้าไปกว่าใครหรอกเพียงแต่ว่า พอดูจากแอนิเมชันแล้วก็แบะเรียบร้อยครับ <laughs> ตายไป พุ่งไปนู่นละพุ่งไปนู่นละตามมันไป ตามมันไป <laughs> เห็นไหมบอกแล้ว ชะตากรรมของแมวที่พุ่งเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะผมหรือใครเล่นก็ตาม ไม่เคยมีใครพุ่งแล้วรอด น่าสงสารเขานะครับ อ้าว <laughs> หันกัน หันกันเองใจร้อนจังเลยอ่ะเองไปตีบ้านเขาเลยเนี่ยยังไงเนี่ย คนภายนอกไม่อนุญาตให้เข้า ทนทายาททนทายาทบ้าอะไร ตัวบางมากนะ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ตัดมาจากไลฟ์สตรีม Onmyoji Arena ใน Facebook Fanpage MARK BREAKER Gamer ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ทุกวัน เวลา 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มนะครับ